โอ้
ปลาค้อใหญ่มาหอดแล้วครับเอา เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการให้กูรูหรือว่าให้ผู้ ชำนาญการพิเศษเรื่องปลาเพิ่นพิจารณาให้ครับเนี่ย นี่แหละครับปลาทุ่งกุลาปลาธรรมชาติครับ เพิ่งได้มาสดๆฮ้อนๆครับนี่ครับนี่โอ้ตัวนี้ครับเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องครับพุ่นนี่ครับเหยื่อกบน้อยเฮา กระจุยกระจายเลยครับพี่น้อง ตัวปลาไหมครับ อย่างงามเลยครับมึงนะอึ๊บ นี่ครับนี่ เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้จากร้อยเอ็ดมากับร้อยกว่ากิโลครับ มาถกปลาอยู่หน้าเซียวครับเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปบอกว่ามาถกปลาเนี่ยปะนะปลาหลายเสียงสวบบึ้มบึ้มอยู่ปะนะครับเนาะตัวแรกแหกหมานครับสำหรับเช้านี้แต่ว่าการทายทับนั่นอาจจะบ่สะดวกเด้อพี่น้องทกได้ตัวใด กะสิทายให้พี่น้องเบิ่งตัวนั้นครับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับเนาะปะเดี๋ยวพ่อแม่พะลุยจะถกปลาตัวนี้ให้เบิ่งครับนี่นี่คันเบ็ดนี่นี่มือถือจุงสิครับนี่ มือข้างขวาจับคันเบ็ด มือข้างซ้าย จับโทรศัพท์เอาเบิ่งนะครับเดี๋ยวโยกกันเบิ่งนะครับ อู้ บ่ขึ้นเลย ที่ดึงบ่ขึ้นบ่แม่นว่าปลาตัวใหญ่เด้ครับ คือพ่อแม่พาลุยนี่ปล่อยให้ปลามันกินเหยื่อโดนโพดนะครับเพราะว่าอยากได้ช็อตงามๆสิดไว้ขึ้นมาครับนี่ มันก็เลย มาติดหญ้าครับนี่ครับตัวปลา ตัวแรกรุ่นแกงครับ ตัวนี้รุ่นปนเนาะเวลาพ่อแม่พาลุยลงคลิปเกี่ยวกับการไปหาปลาโทกปลานะครับเนาะโทกแบบใดจังคอยได้ผลดีคือได้หลายกว่าหมู่แถวตีครับปะพ่อแม่พาลุยสิไปบอกสูตรครับเพื่อว่าลูกๆหลานๆอยากจะหาอยู่หากินแบบนี้นะครับเนาะไปเบิ่งน้ำพ่อแม่พาลุยครับวิธีทกปลาหรือว่าสิดปลาหรือว่ายกปลาให้ได้ผลเร็วที่สุดแบบนี้ครับ ให้สังเกตครับนี่ด้านซ้ายมือก็เป็นป่าเขาขวามือก็เป็นป่าเขาครับนี่ตรงบริเวณนี้นี่คือเขาขุดร่องน้ำครับระบายน้ำนะครับนี่นะน้ำมันจะไหลไปทางนั้นครับนี่ถ้าลักษณะนี้นี่มันจะมีตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปลาหลายนะครับเนี่ยปลามันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ช่วงนี้ปลามันจะลงหมดนะครับมันจะลงจากทางน้ำสูงเนี่ยไหลไปน้ำน้ำทางต่ำแบบนี้ครับนี่เวลาเขามาสีดปลามาทกปลาเนี่ยให้เลือกทกแบบมองจังซี่ครับเนี่ยย้อนลงโหลดครับเนี่ยบ่มีพลาดครับลักษณะนี้จังเมื่อกี้นี่พ่อแม่พลุยย้อนแค่สองเทือครับก็ได้สองตัวเบิ่งนะครับวิธีทกปลาเด้อลูกๆหลานๆเลยหาเที่ยวอยากหาอยู่หาอยากไปเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับเนาะให้มาทกอยู่น้ำน้ำไหลแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยโยนลงไปเลยครับเหยื่อครับเนี่ยโยนลงไปช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ก็ได้ครับแต่ว่าอย่าโยนลงไปในปลาเข่านะครับเดี๋ยวห่วงเข่าเฮาเนี่ยมันจะเสียหายได้นะครับเนาะเฮาต้องโยนลงไปหมองตรงที่มันว่างๆที่บ่มีเข่าว่าง่ายๆเนาะนี่คือวิธีการซีดปลาของพ่อแม่พะลุยแบบ หมานๆครับมาเบิ่งของแท้ครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามครับเพิ่นทำลายสถิติเลยครับนี่อู้เบิ่งปลาตัวนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันเต้น
โอ้โห
โอ้ย
ปลา
โอ้โอ้
ปลาคืออ้วนแท้
อ้วนบ่
เออ
สุดยอดเลย
พ่อดูคุ้มคุ้มค่าได้พี่น้องนี่มาสุรินทร์เที่ยวนี้ครับนี่เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นได้อีกครับ รุ่นปนรุ่นแกงไทยบวก เบิ่งผู้เฒ่าครับไปยามเบ็ดน้อย โอ้พ่อแม่พอลุยพ่อแม่นสิยอมสิโลลาบตัวตีปลาเถอะมันกันนะ
เออ
เป็นปลาจริงหรือปลาปลอมตัวนี่ โอ้ปลาอีหลีตัวนี่
ยางอ้วนเลย
พูดได้อีกที โอ้ นี่คือผลงานของผู้เฒ่าครับเนี่ย อันนั้นแม่นบ่ที่คุณ แม่นเบิดตีเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบาทครับเด้อโอ้โอ้โอ้มันน้ำอยู่คัน
แม่น
ให้กระสังกับเมียนตีเดี๋ยวนี้
ในกระสังกับแม่นดิ
พี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบิ่ง อันนี้คือผลงานของเถ่าตาแล้วนะครับนี่โอ้นี่ครับนี่นี่นี่สี่ตัวครับ สี่ตัวอันนี้ก็แม่นมันบ่นี่
แม่น
ปาดมาเบิ่งมาเบิ่งกันนะ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งครับพี่ เอาตีออก พุ่นอ่ะพุ่นเบิ่งตัวปลาครับพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะมีตัวงามครับพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โอ้มีแต่ตัวงามๆเนาะ
ถือว่าได้หลายเติบด้วยครับนี่ โอ้
เอาใส่กระสังให้เท่าใส่กระสังไว้
ใส่กระซังให้เขาก่อน ใส่กระซังหมดเลย
มาแล้วจ้าทุกคนผุด ผู้เพิ่นไปถกปลา
โอ้
ช่วงบ่ายบ่เอาฮอดโทรศัพท์ไป
หิวน้ำหิวน้ำ
เป็นจังไดพ่อใหญ่ โอ้คือโอนต้นแท้
โอนตัวลุงลำเพิ่น ช่วงเช้าได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งกับปลาคอเท้าตัวหนึ่งออกงานไปได้รุ่นปนตัวหนึ่งรุ่นแกงตัวหนึ่งครับ ช่วงบ่ายบ่เอาโทรศัพท์บ่เอาหอดน้ำไปลองเบิ่งครับสู่เลยแบบพระเจ้าตากเลยครับทุบหมอทุบแหกเลยวันเถอะเอาจริงวันเถอะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะศูนย์แล้ววันเถอะครับช่วงบ่าย ช่วงเช้าได้สองตัวพี่น้องมาเบิ่งเอาคือยังฝนที่ตกนี่แหละ พี่น้องมาเบิ่ง นี่
เฉียดโม่ตัน
เหยื่อเขาครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับเฮ้ยอยู่ไกลน้ำบ่ล่ะ
อยู่ใกล้อยู่ โอ้ ป๊า
เบิ่งนี่ครับ
ดโธ่ โอ้
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วครับเอาทายให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะทายทั้งหน้าเออทายทั้งหน้าทายด้านข้างทายหางอ่ะทายท้องมันกันนะ อึ๊บ เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการพิเศษเรื่องปลาเพิ่นพิจารณาให้ครับเนี่ย ปลาธรรมชาติครับอันนี้เป็นปลาที่พ่อแม่พอด้วยสิทธิ์ได้มือกี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงสาธุขอให้ผู้ขาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้พ่อแม่พาลุยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเป็นเรื่องจริงครับเนาะนี่ถ้าเป็นปลาตลาด ให้เจริญลงเจริญลงโง่ซื่อครับอันนี้หมายถึงว่าโทกได้มือกี้นี่แหละครับพี่น้องปลาคอใหญ่มาหอดแล้วครับเบิ้งคุณนะครับ ปลาพี่คักแน่พุ่นน่ะมึงพี่น้องเบิ้งพุ่น เบิ้งอีกตัวหนึ่งครับ นี่
โอ้โฮ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับอ่ะ ดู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 กระดานดูกระดานจะดูหูครูนี่ครับ เบิ้ง แล้วก็รุ่นน้อยอีกพี่น้องเบิ้งครับ
โอ้ยเขียดสิออก
โอ้เขียดไข่ อันนี้คือเหยื่อเฮาครับ โอ้ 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 นี่คือผลงาน มือนี่ล่ะพี่น้องมือเศร้าได้ซ้ำนี่ครับสองโตก็เลยมากินข้าวเที่ยงครับเพราะได้กินข้าวเที่ยงเราไปปุ๊บนี่แหละครับได้มาอีกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโตเป็นแปดโต สุดเท่านั้นพี่น้อง มาชมผลงานของอาจารย์ใหญ่เฮาครับนี่โอ้ก็พอได้แล้วเลี้ยงอยู่ครับ
เขาได้ไปเลี้ยงเมีย
ปุ่น
เขาได้ให้มันตรง
ปุ่นอาจารย์ใหญ่ <laughs> โอ้ยหัวหน้าอย่าว่าทันทีเถอะ เป็นไงเดี๋ยวนี้มือนี่จมูกวะ
โอ้ยบ่คือบ่คือ
บ่จมูกตีมาเบิ่งกันนะเอาครับมาเบิ่งของหัวหน้าแล้วกันนะหัวหน้าใหญ่เฮา เป็นจะเลี้ยงเมียใหญ่บ่
บ่บ่
โอ้ยเลี้ยงเมียบ่ใหญ่เด้อแบบนี้ครับนี่โอ้ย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 ลูกปลาพันป่าวันศีลพี่น้องมื้อนี้ธรรมดาแล้วเด้ซ้ำนี่ก็ดีเลยครับว่ามื้อนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองหยังก็เต็มตลิ่งพร้อมนี่มื้อนี้มื้อลอยกระทงวันศีลใหญ่กับบ่อยู่บ่เซาเด้ทีมงานพ่อแม่พาลุยครับนี่ตราบใดที่ยังกินอยู่นี่บ่มีหยุดบ่มีเศร้าครับไปมันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเสือเฒ่าเฮามาแล้วครับเสือเก่าครับเนี่ย เป็นไงครับท่านจอมยุทธพี่น้องป้าเฮาไปเบิ่งน้ำท่านจอมยุทธครับ เป็นไงท่านจอมยุทธ
ทำสิปนก็พอได้ปนพอได้ปน
ได้ปนบ่ครับ ได้ปนโอ้มันยังไกลก็ได้ปน หนักอยู่ดิได้ปลาตัวนี้ โอ้ได้ปลาครับครับเป็นหนังกินรุ่นนี้นี่คิ้วขาวหนวดขาวหัวน้ำปลายไม่เวินเวินมันนะครับวิทยายุทธล่ำเลือดแล้ว เป็นไทยดีพุ่นน่ะ
คนคือ คนคือยังบ่ปานใด
มาเบิ่งกระซังผู้เฒ่าสรุปยอดครับ ของผู้เฒ่าโอ้กระซังนี่ไหมครับเนี่ยหมานครับพุ่นน่ะหมานหมานมีแต่ตัวงามๆพี่น้องมันครับเบิ่งตัวปลาครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ่าครับนี่ ได้แล้วมื้อนี้ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์มาตกปลาครับระดับท่านจอมยุทธทั้งหลายเลยครับเอ้าโอกาสหน้าเนาะตาป้าไม่สุรินทร์จะค่อยเจอกันสวัสดี
เยี่ยมจริงๆ